หลังจากผ่านมาแล้วนะครับกับ Hilux Revo ที่อยู่คู่คนไทยมาตลอด 10 ปี ซึ่งเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2015 แล้วก็ถึงกำหนดการของเขาครับ ครบ 10 ปีพอดีนั่นก็คือ Hilux Travo มันมีความพิเศษยังไงดีกว่า Revo แค่ไหน และที่สำคัญก็คือนี่คือความภูมิใจของคนไทย โดยเฉพาะวิศวกรต่างๆ รวมถึงผู้ออกแบบและพัฒนานำ product ที่พัฒนาโดยคนไทยไปขายสู่ตลาดโลก เจ๋งแค่ไหนไปชมพร้อมกันครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้นะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชื่อเกรดรุ่นต่างๆ รวมไปถึงการใช้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ 2.8 เพียงอย่างเดียว แน่นอนครับมันส่งผลทำให้ราคาขายเนี่ยต่อเกรดรุ่นมันเพิ่มขึ้น แต่นะครับผมการเพิ่มขึ้นมันไม่ได้เพิ่มแต่ราคา มันมีการเพิ่มออปชั่น เพิ่มสเปคที่เข้ายุคเข้าสมัยมากขึ้น ผมจะบอกว่านี่คือรถสเปคที่เป็นกระบะนะครับที่สเปคดีที่สุดจะว่าเมืองไทยก็ไม่ใช่ เอาเป็นว่าดีที่สุดตั้งแต่ Toyota Motor Thailand เคยขายมาแล้วกัน เหนือกว่ายิ่งกว่า GR Sport เกรดเดิมอีก แล้วมาดูซิว่าด้านหน้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ในส่วนด้านหน้านี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดของ Hilux รุ่นนี้นะครับ Hilux Travo นะครับได้รับแรงบันดาลใจการออกแบบดีไซน์ Sumo Cyber นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าใช้ความเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติญี่ปุ่นที่เป็นกีฬาซูโม่นั่นเองนะครับซูโม่คือกีฬาประจำชาติของญี่ปุ่น ซึ่งมีการออกแบบให้เป็นลักษณะแบบนักมวยปล้ำซูโม่นะฮะที่แบบว่าดูขึงขังดูยิ่งใหญ่แล้วก็ดูบึกบึนนะครับดีไซน์ของเขาจะแตกต่างจากรถกระบะอเมริกันทั่วไปนะครับไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ Full LED ไม่ว่าจะเป็น Daytime Running Light แล้วก็ไฟก็จะเป็น Bi LED นะครับผมโปรเจคเตอร์ก็คือให้ทั้งระบบนี้เป็น LED ทั้งหมดเลย กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ทั้งหมดทุกอย่างจะไม่เหมือนกับเดิมมาแล้วนะครับผมแล้วก็การเปลี่ยนจากการใช้สัญลักษณ์ 3 ห่วงของ Toyota มาเป็นสัญลักษณ์ตัวอักษร Toyota แทน เนื่องจากว่า Toyota หลังจากนี้นะครับเวอร์ชัน global ที่จะขายทั่วโลก จะใช้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้แทนแล้วสังเกตง่ายๆนะครับเราจะเห็นรถกระบะหรือรถเก๋งที่ขายที่ประเทศออสเตรเลีย หรือทางยุโรปหรือทางอเมริกา ก็จะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วด้านหน้ามันมีอะไรพิเศษขึ้นมาบ้างในส่วนของอุปกรณ์นะครับแน่นอนครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Overland 2.8 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Toyota Safety Sense หรือระบบความปลอดภัยขั้นสูงของ Toyota ก็ให้มาครบๆติดมาตั้งแต่ด้านหน้าเลยอย่างแรกครับ กล้องแสดงผล 360 องศาด้านหน้า แล้วก็เซ็นเซอร์เตือนก่อนการชน เซ็นเซอร์ Dynamic Radar Cruise Control ก็คืออยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านข้างนะครับจะมีทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะครับ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะครับผม เรียกได้ว่าด้านหน้าเนี่ยไม่ได้แพ้ Toyota Camry เลยนะครับ ก็คืออุปกรณ์ใส่มาจัดเต็ม เอาจริงๆนะจัดเต็มกว่า Toyota Fortuner อีกนะ <laughs> แล้วก็นี่ครับคือดีไซน์ Sumo Cyber ของเขา สวยงามโดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆสำหรับรุ่นนี้ครับ แม้ว่าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์ของ Hilux Travo ยังใช้เครื่องยนต์รหัสเดิมอยู่นะครับ ก็คือ 1GD Efficient Boost นะครับ ตัวนี้เป็นขนาดความจุพิกัดเดียวเลยก็คือ 2.8 ลิตรกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 204 แรงม้านะครับและก็แรงบิดสูงสุดที่ 500 นิวตันเมตร จะเรียกว่าเป็นดีเซล high power ที่มีพละกำลังมากที่สุดของโตโยต้าที่ขายในเมืองไทยแล้ว และนอกจากนั้นนะครับยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และมีโหมดการขับขี่เยอะแยะมากมาย และที่สำคัญก็คือรุ่นนี้รองรับมาตรฐานยูโร 5 เรียบร้อยแล้วทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกรองเขม่านะครับที่เป็นระบบ DPF ก็มีติดตั้งมาให้ตั้งแต่ตัวรถไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มแต่อย่างใดนะครับรองรับการใช้น้ำมันดีเซล B20 เรียบร้อย B20 ก็คือน้ำมันดีเซลที่ถูกที่สุดในปั๊มนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะกำลังแรงม้าแรงบิด ผมว่าน่าจะไปได้ทั่วโลกนะไม่ได้ไปแค่ทั่วไทยด้วยนะครับเพียงแต่ว่ารุ่นนี้มันเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อเท่านั้นเองครับในส่วนของรุ่น Overland นะครับจะเป็นรุ่นที่ใช้วงล้อขนาด 18 นิ้วนะครับเป็นวงล้อด้านนะครับสีแบบออฟโรดสวยงามเลย ในมุมมองของผมผมว่าไม่ต้องไปซื้อล้อแต่งนะผมว่าเดิมๆมาจากโรงงานมันก็สวยแล้วนะครับถ้าซื้อล้อชุดหนึ่งนี่4-5 หมื่นมีแน่ๆนะครับประหยัดตังค์ไม่ได้เยอะเลย แต่ถ้าเป็นรุ่น standard ที่เป็น Prerunner ทั่วไปจะเป็นวงล้อขนาด 17 นิ้วครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับที่เป็นกระบะที่ให้ดิสเบรกมาครบ 4 ล้อเลย ปกติแล้วนะครับกระบะมันจะให้ดิสเบรก2ล้อหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นดรัมเบรกครับสำหรับด้านข้างตัวรถนะครับดูเผินๆมันจะไม่แตกต่างจาก Hilux Revo ทั่วไป เพราะว่าในส่วนของโครงสร้างตัวถังมันจะเป็นโครงสร้างตัวถังเดิมอยู่นะครับสิ่งที่มันจะแตกต่างก็คือดีไซน์เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นบันไดข้างที่ใช้เป็นดีไซน์ใหม่เป็นลายแบบตารางหมากรุกนะครับผมมันจะสวยกว่าบันไดข้างแบบเดิม ซึ่งบันไดข้างแบบเดิมมันใช้ดีไซน์นี้มาตั้งแต่ Hilux Vigo แล้วนะครับกระจกมองข้างอะไรทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่มือเปิดประตูก็ยังเป็นเหมือนเดิมสีดำอยู่ และก็รองรับระบบ Smart Entry นะครับผมทั้ง 2 ด้านเลยเป็นแบบปุ่มกดนะ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือตัว Travo เนี่ยตัวถังเดิมยังเป็นของเดิมอยู่แต่ว่ามีการเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวถังมากขึ้นนะครับ จะเป็นการเพิ่มจุดเชื่อมยึดต่างๆ เพื่อให้ตัวถังนี่มันแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ เพื่อที่จะได้สมรรถนะในเรื่องของการขับขี่นั่นเอง เมื่อกี้ผมลืมพูดในส่วนที่เป็นช่วงล่างนะครับ หลายคนอาจจะตั้งข้อสงสัยครับว่า Revo กับ Travo ช่วงล่างมันจะต่างกันสักแค่ไหน มันต่างกันค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งช่วงล่างของ Travo นี่มีการปรับปรุงและพัฒนาเกิดจากการรับฟัง feedback ของลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้โช้คเนี่ยแบบใหม่ตั้งค่าสปริงแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ด้วยความแข็งแกร่งของตัวถังที่มากขึ้น การบิดงอขณะเข้าโค้งก็ลดลงที่สำคัญนะครับ ให้ความสำคัญกับความนุ่มของเบาะด้วย ช่วงล่างพวงมาลัยตัวถังและก็เบาะนะครับ ซึ่งมันให้คำนิยามตัวหนึ่งเข้ามาคือ Dynamic Cloud นั่นเอง ส่งผลทำให้คนขับสามารถขับได้สบายมากขึ้น รู้สึกนุ่มนวลอีกทั้งยังสามารถเกาะถนนมากกว่าเดิมครับ ความเป็นรุ่น Overland มันถูกเอามาแทนที่รุ่น Rocco นั่นเองนะครับ อยู่ใน Hilux Revo เนาะปัจจุบันนี้ Travo Rocco ไม่มีนะ เป็น Travo Overland เท่านั้นนะครับผม และก็เป็นเหมือนกับ Rocco ก็คือจะใช้เป็น sport bar ที่เป็นไฟเบอร์นะครับ ติดยาวตั้งแต่ด้านข้างอยู่ถึงด้านหลัง ก็คือ ดีไซน์ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลย แข็งแรงดูสปอร์ตแล้วก็ดูลู่ลมมากขึ้นครับ และตรงนี้นะครับคือจุดที่มันเพิ่มขึ้นมาใหม่เลย นั่นก็คือบันไดด้านข้างรถครับ ปกติบันไดลักษณะแบบนี้มันจะอยู่ตรงท้ายรถใช่ไหมครับ เพื่อใช้ในการปีนป่ายขึ้นไปที่หลังกระบะ แต่ตอนนี้มันอยู่ด้านข้างพิเศษมาให้ด้วย ซึ่งจากเดิมเนี่ยแต่ก่อนมันไม่มีตรงนี้นะครับ ไม่ว่ารถกระบะรุ่นไหนก็ตาม เราจะปีนด้านข้างเราก็ใช้การเหยียบยางขึ้นไปใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนยางเนี่ยมันสูง พอเป็นตำแหน่งนี้มันก็เป็นตำแหน่งที่เหยียบง่ายมากขึ้นนะครับ ขึ้นด้านหลังก็คือขึ้นง่ายมากขึ้น และตรงนี้ไม่ได้ให้มาเฉพาะรุ่น Overland ครับ รุ่น standard ทั่วไปที่เป็น Prerunner ก็มีมาให้ด้วยเช่นกันครับ ด้านท้ายก็เป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่เหมือนกันครับ แม้ว่าจะเป็นโครงสร้างตัวถังเดิม ฝากระโปรงก็คือมีการดีไซน์แบบใหม่เลย มีการเพิ่มเว้าตรงนี้เข้ามานะครับผมซึ่งจากเดิมมันจะเป็นตรงๆใช่ไหมตอนนี้มันจะเป็นเว้าออกมาเหมือนทรงสปอยเลอร์รถเก๋งนะครับหรือว่ารถสปอร์ตเขาเรียกว่าทรง ducktail นะครับแล้วก็มีการใส่แผงบริเวณตรงนี้อยู่ที่เป็นแผงไฟเบอร์ ซึ่งปกติแล้วถ้าไม่มีตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นพื้นกระบะ liner หรือว่าเป็นตัวเหล็กไปเลย เวลาเราขึ้นเหยียบจับอะไรบ่อยๆมันก็จะเกิดรอยใช่ไหมครับและมือเปิดประตูอะไรตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าโลโก้โตโยต้านะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากรุ่นธรรมดาที่จะเป็นหลุมเฉยๆตอนนี้ก็คือเหมือนมีการทำให้มันเป็น2 layer นะครับเป็นหลุมแล้วก็มีตัวอักษรแปะเข้าไปนะครับเป็นโตโยต้าสีดำสวยงามเลยนะครับและ Travo สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ครับไฟท้ายนะครับก็จะเป็น LED เกือบทั้งระบบก็ยังมี <laughs> ฮาโลเจนอยู่นะครับแม้ว่าจะเป็นรุ่น Overland ก็ตามนะครับแปลกดี แต่ว่า LED นี่มันสวยงามนะครับเวลากลางคืนนี่คือแสงมันสวยมากๆเลย และก็ยังไม่ละเลยในเรื่องของระบบความปลอดภัยเช่นกันครับเซ็นเซอร์กระยะด้านหน้าเมื่อกี้มี 4 ตำแหน่งใช่ไหมครับตอนนี้ก็มี 4 ครับ 1 2 3 และก็ 4 ครับตอนนี้จะเป็นกันชนและก็กะระยะด้วย ช่วยในเรื่องของเวลาถอยจอดนะครับที่มันทำงานเสริมกับกล้องมองหลัง และมีระบบ RCTA หรือระบบ Rear Cross Traffic Alert ซึ่งจะช่วยเช็คนะครับว่ามีรถนี่สวนเข้ามาในขณะที่เรากำลังถอยจอดอยู่ไหม โดยที่กล้องมันมองไม่เห็นนะครับ ก็ช่วยให้สามารถถอยได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ความปลอดภัยก็แล้วดีไซน์ก็แล้วความสะดวกสบายก็ตามมาด้วยเช่นกันครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่ให้อุปกรณ์เสริมแรงการเปิดปิดฝาท้ายกระบะนะครับ ปกตินี่ถ้าใครเคยเปิดฝาท้ายกระบะก็จะทราบนะครับว่ามันค่อนข้างหนักเลย แต่ตัวนี้ก็คือครับมีระบบผ่อนแรง เห็นไหมครับว่าผมใช้มือในการยกเนี่ยไม่ได้ใช้ลำบากแต่อย่างใด ก็คือคุณสุภาพสตรีเปิดปิดฝาท้ายก็ไม่ต้องใช้แรง ไม่ต้องกลัวมันลงมาทับอะไรตัวเองนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงเลย ดูนะครับ สมมตินะฮะผมจะเปิดขึ้น แค่นี้ครับ หรือเวลาจะเปิดนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มแต่อย่างใด อันนี้ตั้งแต่รุ่น Overland ขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีตัวนี้ให้ ถ้าเป็นรุ่น Prerunner ธรรมดา จะไม่มีอุปกรณ์นี้ครับ ตัวเบาะนะครับมีการออกแบบฟองน้ำใหม่ทำให้สามารถนั่งแล้วมันนุ่มสบายกว่าเดิมนะครับคือทันทีที่คุณเข้ามาแล้วก็เอามือสัมผัสตัวเบาะคุณจะทราบเลยว่าเบาะมันไม่ได้แบบแน่นๆเหมือนเดิมละมันมีความยวบแล้วก็นุ่มแล้วก็เด้งขึ้นคืนมือด้วยนะครับผมก็ช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายในการนั่งตามคอนเซปต์ Dynamic Cloud ของเขานะครับดีไซน์เบาะนี่ผมเรียกได้ว่ามันเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยนะครับแต่มันจะพิเศษในเรื่องของฟองน้ำมันเองครับแบบที่กล่าวไปนะครับว่ามีการปรับปรุงฟองน้ำตัวที่พักแขนด้านตรงกลางก็ยังมีให้ไม่ได้มีระบบไฟฟ้าอะไรแต่อย่างใดบริเวณนี้นะครับแล้วก็เป็นที่วางแก้วแล้วก็ที่พักแขนในตัวนะครับด้านหลังนะครับแอร์มีตำแหน่งด้านหลังมาให้2จุดนะครับผมแยกซ้ายขวานะครับแล้วก็มีช่องชาร์จไฟที่เป็น USB Type C 2 รูให้ด้วยไม่ต้องแย่งกันที่จะชาร์จโทรศัพท์นะครับผมเข้าใจดีว่าทุกวันนี้ถ้าขับรถทางไกลอ่ะถ้าอยากอุ่นใจมันก็ต้องชาร์จแบตไปด้วยเล่นไปด้วยด้วยกันนั่นแหละนะครับผมเพียงแต่ว่าด้านหลังก็มีมานะครับมีมาให้คือ2ตำแหน่งจริงๆมันมีมาตั้งแต่รีโวแล้วแหละไม่ใช่เรื่องพิเศษแต่อย่างใดนะครับส่วนซองอุปกรณ์ช่องเก็บของไม่ได้มีความแตกต่างจากรุ่นเดิมแต่อย่างใดมือเปิดประตูแผงประตูทุกอย่างบริเวณนี้ดีไซน์ใหม่หมดไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับมือเปิดประตูก็จะเป็นแบบเมทัลลิกนะครับอุปกรณ์บุนุ่มตรงนี้ไม่มีเพียงแต่ว่าจะมีเฉพาะบริเวณนี้เท่านั้นนะครับมาพร้อมกับระบบไฟฟ้า 100% มันก็ไฟฟ้าหมดอยู่แล้วนะด้านหลังก็ประมาณนี้ครับมาเรามาดูดีว่าถ้าผมนั่งมันจะเป็นยังไงมันจะมีมือจับตรงนี้นะครับให้เราสามารถปีนป่ายขึ้นรถได้อย่างง่ายดาย นี่คือถ้าผมนั่งแบบหลังเต็มแผ่นนะครับผมหัวผมก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้หรือประมาณนิ้ว2นิ้วนะฮะนิ้ว2นิ้วแล้วก็มือจับ ศาสดาที่ช่วยให้เรารู้สึกมั่นใจมั่นคงมากขึ้นเผื่อรู้ว่าคนขับด้านหน้าขับรถเร็วแล้วเราเสียวเฮ้ยใจเย็นๆเว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมีตรงนี้ให้ด้วยนะครับในส่วนของความนุ่มนุ่มสบายจริงๆผมอยากทุกคนมาลอง test drive ที่โชว์รูม ToyotaYasothorn ของเรานะครับเพราะว่าที่ผมพูดย้ำเรื่องเบาะมันแตกต่างจริงๆมันไม่ได้เหมือนเดิมเลยนะครับในส่วนของความนุ่มสบายนะส่วนระยะแบบที่เห็นนะครับผมสูง174เซนติเมตรตอนนี้น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นจากคลิปก่อนๆมาพอสมควรนะครับตอนนี้อยู่ที่98กิโลแล้วก็ประมาณนี้แหละครับตามหุ่นแล้วคนตัวใหญ่แบบผมนั่งได้คนตัวเล็กก็นั่งได้สบายครับผมเดี๋ยวไปดูด้านหน้าดีกว่าว่าเพราะด้านหน้ามีอะไรพูดเยอะมากๆเลยความเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่แตกต่างจากข้างหลังโดยสิ้นเชิงเลยคือด้านหน้าครับตัวบริเวณแดชบอร์ดแผงคอนโซลทุกอย่างดีไซน์ใหม่หมดทุกอย่างเลยไม่มีอะไรเหลือเค้าเดิมเลยครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ตรงแผงคอนโซลมีการออกแบบให้มันคล้ายกับ Toyota Land Cruiser มากขึ้นกว่าเดิมนะครับตำแหน่งที่วางแก้วที่ดูพรีเมียมมากขึ้นแล้วก็มีวัสดุหุ้มหนังมากขึ้นนะครับและก็ขอบคุณนะครับที่ยังเห็นใจนะครับคนที่ชอบวางแก้วน้ำไว้ด้านข้างแอร์นะครับก็คือมันยังคงตรงนี้ไว้ให้อยู่นะครับซึ่งก็คุณงามตรงนี้ก็คือขอชื่นชมนะครับว่ายังมีอยู่นะแล้วก็เรือนไมล์ทุกอย่างไม่มีอนาล็อกแล้วเป็นดิจิตอล 100% นั่นก็แปลว่าความคมชัดความสวยงามการตอบสนองของรอบเครื่องยนต์อะไรต่างๆมันจะรวดเร็วไม่มี delay นะครับผมใครที่ใช้รีโวอยู่ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถถอดเอาของ Travo ไปใส่รีโวได้ไหมผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะเพราะว่าดีไซน์มันใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับและละครับผมมาดูในส่วนของเครื่องเสียง Infotainment นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเสียงที่มีสัดส่วนหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดของรถกระบะนะครับอันนี้เราบอกว่ารถกระบะโตโยต้านะ 2.3 นิ้ว สัดส่วนหน้าจอดูแล้วเป็นสัดส่วนเหมือน 21:9 นะครับ สัดส่วนแบบหนังนั่นเองนะครับ แต่เราไม่ได้บอกว่ารุ่นนี้มันออกแบบมาให้ดูหนังนะ ไม่ใช่นะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ และที่สำคัญก็คือ Apple CarPlay แบบ Wireless ด้วยก็คือแบบไม่ต้องต่อสาย USB แต่ถ้าคุณต้องการต่อสายก็ทำได้ง่ายๆครับ ก็แค่เอาสายโทรศัพท์ของคุณเสียบเข้ารูนี้ มันก็ Connect ระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto เข้ามาให้สมาร์ทโฟนของคุณได้อย่างง่ายดายครับ และตรงนี้นะครับผมชอบมาก ๆ เลย อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ผมชอบมาก ๆ ผมเคยทำคลิป Toyota Camry มาแล้วนะครับ แล้วผมชอบสวิตช์แอร์แบบนี้ของ Camry มาก ๆ เหลือจะเชื่อนะครับว่าไอ้ของพวกนี้ใน Toyota Camry มาอยู่ในรถกระบะ Hilux นะครับผมชอบมาก ๆ เพราะว่า 1 เป็นปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดก็คือกดง่ายกดชัด รู้สึกมั่นใจในทุกการกดนะครับ ไม่ใช่ว่าเครื่องปรับอากาศต้องมานั่งปรับอยู่หน้าจอนะครับ ผมว่ามันไร้สาระมากๆ แบบนี้ดีกว่าครับ มั่นใจกว่าด้วยขับรถไปก็ไม่ต้องมามัวเล็งหน้าจอยังไงยังไง หลับตาก็แทบจะกดได้นะครับ และเลื่อนลงมานะครับ ช่องชาร์จไฟโทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็มีให้นะครับ เป็นแบบ fast charge และก็ช่องเสียบ USB ที่เป็นกรณี Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับ อันนี้บอกก่อนนะ ถ้าสมมติว่าคนขับรถและมีผู้โดยสารด้านข้างเอาตรงนี้เสียบชาร์จแบตมันจะเสียบชาร์จช้านะครับ เพราะว่ากำลังไฟมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อชาร์จนะครับ สัญลักษณ์มันเลยมีบอกนะครับ ถ้าสำหรับชาร์จโทรศัพท์ต้องเป็นรูนี้นะ ไอ้รูนี้สำหรับ connect กับโทรศัพท์ครับ แล้วก็นี่ครับปุ่ม Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode ตรงนี้ก็ถูกดีไซน์จากถ้าเป็น Revo ของเดิมมันอยู่แถวนี้แล้วมันย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็ปุ่มปิด Traction Control แล้วก็ปุ่มปิดระบบ Auto Stop Start ก็ถูกแยกออกมาให้ ไม่มีอะไรมายุ่งเกี่ยวกับพวกนี้เลย คือเป็น layout ที่ดีไซน์ออกมาดีมากๆนะครับผมขอชื่นชมเลยว่าพอมันเป็นแบบนี้แล้วมันไม่ดูรกตานะครับผม และนะครับถ้าใครเดี๋ยวบอกว่ามีโทรศัพท์ที่แบบว่าสามารถชาร์จแบบไร้สายได้ก็นี่ก็มีมาให้ด้วยเช่นกันครับ เป็นช่องอยู่บริเวณนี้นะครับ เพียงแค่เอาโทรศัพท์คุณหย่อนเข้าไปในรูนี้ปุ๊บมันก็จะชาร์จให้ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าชาร์จไร้สายยังไงอ่ะมันก็ชาร์จช้ากว่าแบบใส่สายนะครับผม อันนี้บอกไปก่อน เกียร์ออกแบบใหม่เลย เลียนแบบ Land Cruiser เป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็มาแล้วกับระบบเบรกมือไฟฟ้าแหละครับ และเมื่อมีเบรกมือไฟฟ้าก็ต้องมี auto brake hold มาให้ คนบ่น Revo gen ที่แล้วเยอะ เมื่อไหร่จะมีทำไมไม่มีสักที มันจะมีได้ยังไงครับ มันเป็นรถที่ดีไซน์มา 10 ปีแล้วตอน 10 ปีที่แล้วมันไม่มีระบบนี้อ่ะ <laughs> มันเพิ่งมามีนะครับผม แต่นี่ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องบ่นแล้วนะ ที่วางแก้วนะครับ สามารถถอดเป็น layer แยกเอาจากกันได้นะครับ สามารถวางได้ 2 แก้วตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่พักแขน ในที่พักแขนนี่ก็จะมีช่องเสียบชาร์จไฟบ้านให้ด้วยนะครับ 220 โวลต์กำลังไฟ 300 วัตต์ แล้วก็ 100 วัตต์นะครับผม แล้วก็มีช่อง ชุดชาร์จฉุกเฉินตรงนี้ติดมาให้ด้วย คือ ระบบไฟฟ้าเกี่ยวกับการชาร์จเนี่ยไม่มีอะไรต้องกังขาแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าแจ๋วมากๆเลย คราวนี้มาดูส่วนของ พวงมาลัยดีกว่าสำหรับพวงมาลัยครับดีไซน์แบบ Land Cruiser แบบที่กล่าวมาทุกๆครั้งนะครับผมปุ่มเปิมอะไรมันค่อนข้างสวยงามมากผมได้ข่าวนะเจ้าของรถรีโวหลายๆคนนะครับเริ่มจะสั่งพวงมาลัยตัวนี้ไปใส่ในรีโวของตัวเองแล้วนะครับเพราะว่ามันสวยกว่าเดิมเยอะมากๆเลยปุ่มกดปุ่มวางเอาเลยเอาอะไรทุกอย่างนี้ออกแบบแยกจากกันแยกการทำงานชัดเจนมากตรงนี้ควบคุมเครื่องเสียงตรงนี้ควบคุมระบบ Dynamic Radar คือแยกจากกันชัดมากนะครับผมและก็เป็นแบบหุ้มหนัง จับ grip สบายที่สำคัญรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า EPS มาให้แล้วถ้าคุณแยกไม่ออกนะครับพวงมาลัย power มันมีอยู่2แบบแบบที่เป็นระบบไฮดรอลิกถ้านึกไม่ออกมันคือแบบพวงมาลัย power รถกระบะรุ่นเก่าๆอะไรครับผมมันจะมีปั๊มไฮดรอลิกอยู่ด้านหน้านะครับช่วยในเรื่องของการผ่อนแรงนะครับแต่ไอ้พวงมาลัย power ไฟฟ้านี่มันเหมือนรถเก๋งครับรถเก๋งที่เป็นยาริสอัลติสคัมรี่พวกนี้เนี่ยใช้พวงมาลัย power ไฟฟ้าทั้งหมดเลยและมันก็ยกไอ้พวกระบบพวกนี้มาอยู่ในรถกระบะให้เรียบร้อยแล้วสำหรับข้อดีของเขานะครับมันควบคุมง่ายครับควบคุมได้อย่างแม่นยำมากกว่าเดิมมีการทำงานควบคู่กับกล่อง ECU คำนวณการน้ำหนักหนักเบาได้อย่างแนบเนียนกว่าที่เป็นแบบไฮดรอลิกทั่วไปนะครับผมถ้าสมมติว่าคุณขับเวลาออกตัวแบบที่แคบๆนี้คุณหมุนเบาๆสบายๆเลยครับผมแต่เมื่อความเร็วสูงมากๆคุณก็จะรู้สึกนะครับว่ามันหนักขึ้นแบบรู้สึกได้ให้ความมั่นคงแล้วก็กระชับในการขับขี่มากยิ่งขึ้นครับมาดูในส่วนที่น่าตำหนิหน่อยนึงนะก็คือ ที่บังแดดด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีกระจกให้แล้วนะ <laughs> ซึ่งแน่นอนครับรีโวมันเคยมีแต่ทราโวไม่มีเลยนะครับเพราะไม่มีกระจกก็ไม่มีไฟนะครับผมตัวนี้ไม่มีให้มันจะมีให้เฉพาะคนโดยสารด้านข้างเท่านั้นแต่ก็ไม่มีไฟด้วยเช่นกันครับกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับผมไฟอ่านแผนที่แยกซ้ายขวาให้ที่วางแว่นตามีให้อันนี้มีตั้งแต่วีโก้แล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันมันเป็นอุปกรณ์มาตรฐานทั่วไปนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมเซ็นเซอร์ระบบ Lane Departure Alert นะครับเวลามันจับเส้นถนนแล้วก็จับตำแหน่งเกี่ยวกับระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติตรงนี้ก็อยู่บริเวณนี้ทั้งหมดทั้งแผงเลยนะครับก็ดูแบบแยกส่วนกันชัดเจนแต่ก่อนมันจะเป็นติ่งค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็คือชัดเจนมากๆรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับระบบ Dynamic Radar Cruise Control นะครับหรือระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันที่สามารถทำงานตั้งแต่รถเคลื่อนที่จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับเหมือน Toyota Camry เหมือน Toyota Yaris Cross เหมือน Toyota Corolla Cross เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วแต่ก่อนอ่ะมันเป็นแค่ Dynamic Radar ทั่วไปนะครับแต่จะไม่ทำงานแบบจนจุดหยุดนิ่งถ้าความเร็วต่ำกว่า30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็ตัดการทำงานให้แล้วก็นี่แหละครับเบื้องต้นอุปกรณ์ต่างๆที่ผมกล่าวมาทั้งต้นนะครับช่องวางของ แยก2โซน2 layer นะครับยังมี cool box ให้อยู่เว้ย cool box ยังมีให้อยู่นึกว่าจะหายก็คือช่องปล่อยลมแอร์เข้าไปในช่องเก็บของนะเวลาเราเอาเครื่องดื่มที่เป็น M150 หรือว่ากาแฟกระป๋องเอาไว้นี้แล้วมันก็จะเย็นนานนะครับผม ก็เบื้องต้นประมาณนี้นะครับผมสำหรับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะต้องขอพิจารณาอย่างหนึ่งรุ่นนี้ให้เบาะไฟฟ้ามาด้านคนขับแต่ด้านผู้โดยสารด้านข้างไม่ได้มีให้นะครับเป็นแบบธรรมดาอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งจะว่ากักก็ได้แหละแต่ว่าก็มันไม่ใช่รุ่นท็อปสุดไง มาดูดีกว่าครับด้านนอกเนี่ยบทสรุปในเรื่องของระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆ มันเป็นยังไงพร้อมกับราคาครับ สุดท้ายนะครับไม่ว่าระบบเทคโนโลยีอะไรต่างๆ จะมีการปรับปรุงพัฒนาหน้าตาสมรรถนะดีขึ้นแค่ไหน ระบบความปลอดภัยก็เป็นอย่างหนึ่งครับที่ Toyota ให้ความสำคัญไม่แพ้กัน Toyota Safety Sense ขั้นสุดถูกติดตั้งมาให้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ถุงลมเสริมความปลอดภัยทั้งหมด 7 ตำแหน่งก็ถูกติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นกันครับ ระบบเบรกพื้นฐาน ABS VSC TRC HIC BA อะไรพวกนี้คือให้มาแบบ standard มาตั้งแต่ Revo ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ แล้วก็ Toyota Safety Sense ไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆ เกี่ยวกับควบคุมความเร็วอัตโนมัติจนถึงจุดหยุดนิ่ง ระบบ Rear Cross Traffic Alert ระบบ Lane Departure Alert Auto High Beam เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนก่อนการชน โอ้โห ผมพูดนี่ผมไม่แน่ใจว่าผมข้ามมาไหนไปแล้ว แต่ว่ามันเยอะมากๆ ก็มีมาให้ในรุ่นนี้แล้วครับผม รุ่นนี้นะครับชื่อรุ่นว่า Overland ขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ 1,176,000 บาทครับ ที่เป็นสี Ash สีดำและก็สีส้มครับ และถ้าเป็นสีขาวมุกจะมีการเพิ่มราคาเข้าไปนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,189,000 บาทครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนี้นะครับได้เห็นความเปลี่ยนแปลงพัฒนาในส่วนที่ Overland แล้ว หลายคนอาจจะรู้สึกว่าราคาขึ้นล้านมันดูแพงเกินไป เดี๋ยวเรามาดูรุ่นที่เป็นรุ่น Prerunner Standard ทั่วไปแทนก็ได้นะครับผม ตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่เหมาะกับลูกค้าที่สุด แต่คุณเชื่อไหมฮะ ลูกค้าจองและออกจากโชว์รูมเราไปตอนนี้คันที่ 4 แล้วนะครับ เมื่อเช้าก็คันสีส้ม แล้วก็ลูกค้าก่อนหน้านั้นก็ออกไปประมาณ 2-3 คันแล้ว ฝากไว้ด้วยครับ ToyotaYasothorn เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าครับ กับรุ่น Entry Prerunner ที่เป็นตัวถูกที่สุดของกระบะ 4 ประตูครับ